ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน keigo เองนะคะ วันนี้ก็จะมา react ของคลิปตัวเองที่ทำเมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากอันนี้คลิปอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นวิดีโอที่โดน team lead บังคับให้ทำ ซึ่งจริงๆแล้วอะตอนนั้นที่ออฟฟิศอะเขามี activity ที่ให้แต่ละคน เอ้ย แต่ละทีม ส่งวิดีโอ say hi กันในระหว่างที่ work from home ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น work from home รอบแรก เขาก็เลยให้ทำคลิป say hi กันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาไม่ได้บังคับว่าให้ทุกคนต้องส่งต้องทำ แต่ว่าให้เป็นแบบเป็นตัวแทนหรือเป็น represent ของทีมอะไรเงี้ยก็ได้ ซึ่งซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนั้น team lead เขาบังคับว่าทุกคนต้องถ่ายทำแล้วรู้ตอนเช้า ส่งวันนั้นตอนเย็น keigo ก็เลยต้องเขียนสคริปต์รีบด่วน ตอนสายๆแอบอู้งานนิดนึงอะไรเงี้ย เขียนสคริปต์ทิ้งไว้แล้วก็ท่องท่องท่อง แล้วก็ตอนเที่ยงพักเที่ยง ก็เลยลงไปถ่ายทำที่ใต้อพาร์ตเมนต์ตัวเองที่ตอนนั้นที่อยู่ เดี๋ยวเรามา react กัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสำเนียงภาษาอังกฤษของ keigo คือกากมากที่เออทีนี้ลืมบอกไปว่าทำไมต้องเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเนื่องจากบริษัทที่ keigo ทำงานอยู่อะค่ะ เป็นบริษัทแบบ international ก็เลยจะมีคนต่างชาติทำงานอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ภาษากลางที่ใช้ในออฟฟิศก็เลยจะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่ง keigo ก็เข้าไปจอยที่บริษัทเนี้ยได้ประมาณปีกว่าๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ แล้วด้วยความที่ก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษทุกวันอะไรเงี้ย สำเนียงก็เลยจะแบบแย่ๆนิดนึง ก็ทนฟังไปด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ
Hello everyone, I'm Gop.
คือเปิดมาก็ตลกแล้วอะคือแบบหมุนหามุมทำไมก็ไม่รู้ คือหมุนให้จบก่อนได้ไหม แล้วค่อยถ่ายอะไรเงี้ยคือแล้วก็หมุนหามุม แล้วก็มีการเหลือกมองมองบน ไม่รู้มองบนอะไรจำไม่ได้แล้วคืออยู่ดีก็มองเฉยเลยอย่างเงี้ย
And these car are not mine. <laughs> During COVID nineteen situation like this, uh, government recommend us to stay home. Um, but I'm going outside just for a walk. <laughs> At noon, yes, at noon.
ตรงนี้ตอนที่ keigo เขียนสคริปต์อะก็คือพยายามใส่ท่อนที่มันน่าจะตลกเข้าไปอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่ามีใครตลกไหม เราก็พยายามให้มันตลกแหละ มันจะได้แบบดูบรรยากาศดูแบบเฮฮาดู relax อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วคือคลิปเนี้ยก็ยังไม่ถูกเปิดที่ไหนเลย ก็เลยไม่รู้เลยว่า react ของเพื่อนๆในออฟฟิศเป็นอะไรเงี้ยเขาตลกกับเราหรือเปล่า
For some exercise, to buy some food, some drink, or some refreshment.
And I'm going to buy a cup of milk tea for this afternoon. I got some milk tea already.
จริงๆ ตอนแรกอะ keigo เขียนสคริปต์ไว้ว่าเราจะแบบเดินออกไปจนถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะต้องแบบแพนกล้องออกไปว่าอ่านี่นะร้านกาแฟเราอยู่ตรงนั้นนะ อยู่แบบ over there อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะคือด้วยความที่ใช้หูฟังแบบแบบเป็นเป็นเป็นสายๆเป็น small talk อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ด้วยความที่ตัวเองแพ้แสงแดด ต้องใส่แว่นกันแดดเวลาออกไปกลางแจ้ง แล้วก็เอาแว่นกันแดดอะเกี่ยวคอเสื้อไว้ แล้วพอจะหยิบออกมาใส่อะมันก็เกี่ยวกันอีลุงตุงนางไปหมดเลย ปากเราก็ต้องพูด พูดเสร็จปุ๊บ อ้าว พอเราหยิบแว่นกันแดดได้เสร็จปุ๊บ อ้าว คืออะไร <laughs> คือฉันพูดจบไปแล้ว ฉันก็หันกล้องไม่ทัน คือแบบอีลุงตุงนางมาก สุดท้ายก็เลย โอเค ตัดทิ้งดีกว่า น่าจะ น่าจะแบบดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่ตัวเองอ่ะยังใช้ iMovie ได้แบบเบสิกมากๆ ทำอะไรแทบไม่เป็นเลย เรียกว่าแทบไม่เป็นเลยดีกว่า แค่ก็เลยเอาคลิปสองอันที่ถ่ายคนละช่วงเวลาเนี่ยมาต่อกัน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อย default หมด ฉะนั้นมันก็เลยจะแบบจะมีการ blend ภาพของวิดีโอสองอันอะที่ดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เลย
If you want to go outside like me like this, you have to wear face mask or and bring your alcohol gel to washing your hands.
แล้วก็ด้วยความที่ keigo เป็นคนความจำสั้น ตรงเนี้ยก็เลยเกิดเกิดการ dead air แวบๆ ด้วยความที่แบบ เอ๊ะ เราต้องใช้ and หรือใช้ or อะไรอย่างเงี้ย จะ and หรือจะ or คือแบบอีลุงตุงนางในหัวมาก คือต้องพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบออกมาตะกุกตะกักนิดนึงอะค่ะ ว่าจะ and หรือจะ or งงมาก งงกับตัวเองสุดๆ
Uh, I hope to see you all in the office soon.
ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็ยังเป็นเรื่องของการจำสคริปต์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออยังไงดีวะ สุดท้ายก็เลยแบบ เออ งั้นเราเข้าเกียร์ว่าง เข้าจบเลยแล้วกัน ตัดบทจบไปเลย ให้มันจบจบไป อะไรอย่างเงี้ย
Have a good day. Bonne journée. Bye.
ตอนจบก็เหมือนกัน ตอนจบก็คือด้วยความที่เราก็ยังทำวิดีโอไม่เก่งเนาะ ก็เลย ก็เลยเป็นภาพจบแบบดื้อๆห้วนๆอะไรเงี้ยไปเลย ประโยคจบก็คือที่บอกว่า เออ have a good day bon journey แล้วก็ bye เนี่ย จริงๆ keigo ก็คือจำประโยคนี้แค่ประโยคเดียว คือประโยคจบฉันท่องไปแล้ว แล้วฉันต้องพูดทั้งหมดสองภาษาคือฝรั่งเศสกับอังกฤษ ก็เลยแบบห้วนๆมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ที่อยากให้ดูคลิปนี้ ทั้งๆที่ accent มันห่วยมาก ก็คือจริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าภาษาอังกฤษอะคือถามว่า accent สำคัญไหม สำเนียงสำคัญไหม คือมันก็สำคัญนิดนึงอะ แต่ว่าถามว่าสำหรับคนที่ฝึกพูดฝึกหัด คนที่อยู่ในที่ step ที่กำลังเริ่มฝึกหัดพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปอายสำเนียงเรา พูดไปเลย แล้วที่เหลือมันคือเรื่องของการสื่อสารและว่าคู่สนทนาของเราอ่ะ เขาสามารถรับสารที่เราต้องการสื่อได้ไหม ซึ่งธรรมชาติของของผู้รับสารเท่าที่ keigo เจอมานะ เขาจะมีความพยายามในการทำความเข้าใจกับเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้เราพูดแบบสำเนียงแปลกประหลาดอะไรก็ตาม เขาก็จะมีความพยายามทำความเข้าใจ จะไม่มีการบูลลี่เกิดขึ้นว่า เฮ้ย you accent ผิด you accent เพี้ยน you ออกเสียงผิด อะไรอย่างเงี้ย keigo ยังไม่เคยเจอเลยนะ ก็ ก็เลย ก็เลยอยาก อยากจะให้แบบค่านิยมที่ต้องมา มาล้อเลียน มาบูลลี่สำเนียงอะไรกันอะไรกันอย่างเงี้ย อยากให้มันหมดไปสักทีอะค่ะ แล้วเราก็จะได้กล้าพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากขึ้น แม้ว่าสำเนียงเราจะห่วยแค่ไหนก็ตาม ดูอย่าง keigo เป็นตัวอย่างนะ คือแบบสำเนียงห่วยเบอร์เนี้ย แต่ว่าก็ยังทำงานอยู่ในออฟฟิศนี้อยู่ได้ แล้วก็ แล้วก็มี แล้วก็ต้องคุยกับคนต่างชาติอะไรเงี้ยมากขึ้นด้วยสำเนียงแบบกากๆแบบเนี้ยแหละ ก็ยังคุยกันรู้เรื่องอะ คือถ้าเขาฟังไม่รู้เรื่องใช่ปะ เขาก็จะถามเราเองว่าแบบ sorry can you repeat again อะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆอธิบายไป ซึ่งเขาก็จะ เขาก็จะมีความพยายามทำความเข้าใจกับเราอยู่แล้ว จนสุดท้ายอ่ะ เขาก็อาจจะแบบไปสรุปความของเขาเอง แล้วเขาก็จะมา repeat ประโยคของเราที่เป็นในสำนวนของเขาใหม่ให้เราฟังว่า เออ ใช่อย่างที่เราจะสื่อไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสุดท้ายแล้วคือจะเป็นในรูปแบบเนี้ยมากกว่าที่จะแบบมา มาล้อเลียนสำเนียงเรา อยากให้เรื่องของการล้อเลียนสำเนียงว่า เฮ้ยแบบทำไมกระแดะเป็นฝรั่งหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้มันหมดไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะ แล้วเราก็ ก็ ก็จะเป็นเรื่องเปิดเผยด้วยแหละว่าทำไม keigo จะแบบชอบพูดไทยปนอังกฤษ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองค่อนข้างติด ต้องยอมรับเลยว่าค่อนข้างติดมาจาก จากการทำงานที่บริษัทนี้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ก็เลยจะแบบบางทีในหัวเราอะก็จะแบบสวิตช์ภาษาไม่ค่อยทัน บางทีก็จะแบบไทยคำอังกฤษคำอะไรเงี้ย ก็อย่าถือสาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ